เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2564 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบหมายกับนายสุพาน อภัยนอก หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ และวิสาหกิจชุมชนพอเพียงก็เพียงพอ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ร่วมกิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของวิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้กับนักท่องเที่ยว และเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร รองรับการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ภายใต้หัวข้อ เที่ยวเกษตรวิถีใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรมีนโยบายส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตร หรือแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยการเพิ่มศักยภาพแก่เกษตรกร ให้มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยว และยกระดับการท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐาน จึงให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้เป็น Smart Officer รวมถึงการทำบทบาทหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง ให้คำปรึกษาเกษตรกร ในการพัฒนาพื้นที่เกษตรของตนเอง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัย สำหรับแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพด้านการบริหารจัดการท่องเที่ยว การพัฒนากิจกรรมด้านการท่องเที่ยว การเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวในพื้นที่ และการสร้างเครือข่ายกับชุมชน ตลอดจนได้รับการส่งเสริมด้านการตลาดและการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง สำหรับการดำเนินงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตร จะมุ่งเน้นไปที่การบูรณาการกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง การมีส่วนร่วมของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรและเครือข่าย การใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม การสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตรและการบริการท่องเที่ยว ตลอดจนได้รับการยกระดับคุณภาพการให้บริการภาคท่องเที่ยวที่ดีขึ้น เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยว ส่งผลให้มีรายได้กระจายสู่เศรษฐกิจฐานรากได้เพิ่มมากขึ้น นายนิพนธ์ บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มเก่าจำนวน 138 ราย เป็นเงิน 1,911,200 บาท พร้อมลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยอำเภอหล่มสัก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลสักหลงและวัดศรีจันทราราม ตำบลปากดุก โดยมีนายกฤษ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้การต้อนรับ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ นายอำเภอหล่มสัก นายอำเภอหล่มเก่า หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ร่วมให้การต้อนรับ และมอบเงินสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่านำความห่วงใยจากรัฐบาลมาสู่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเกิดอุทกภัยหรือภัยพิบัติต่างๆ ต้องดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ แล้วค่อยมาดูแลในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆ วันนี้เป็นการมอบเงินและถุงยังชีพ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ซึ่งกระทรวงมหาดไทย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีหน้าที่ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน และขอชื่นชมจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยได้อย่างรวดเร็ว ทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์และพื้นที่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2564 เป็นต้นมา ส่งผลให้แม่น้ำป่าสักจังหวัดเพชรบูรณ์เกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอหล่มเก่าและอำเภอหล่มสัก บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายรวมจำนวน 2,406 หลังคาเรือน มีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหาย 1,695.50 ไร่ มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ปัจจุบันสถานการณ์น้ำท่วมเอ่อล้นตลิ่งเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว โดยที่จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชน และอาสาสมัครให้ความช่วยเหลือทั้งในช่วงก่อนเกิดเหตุ ระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ โดยการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ประสบภัยให้มากที่สุด โดยการแก้ไขปัญหาในระยะยาวนั้น ทางกรมชลประทานมีแผนที่จะดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ตำบลท่าอีบุญอำเภอหล่มสัก ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ที่ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้จังหวัดเพชรบูรณ์จะเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง วันที่ 17 กันยายน 2564 นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายนราพัฒน์แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายยุพราชโบอิน นักวิชาการประจำตัวประธานสภาผู้แทนราษฎร ร่วมเปิดตลาดนัดสัญจรเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer จังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมตลาดนัดเกษตรกรรุ่นใหม่สัญจร จังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ 2 โครงการเสริมศักยภาพกิจกรรมเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ ต่อยอดธุรกิจเกษตรภายใต้งบประมาณเงินกู้ เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมทั้งเยี่ยมชมตลาดสุขใจไทยหล่มเก่า โดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวรายงาน นายอนันต์ตันชวนเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติในการเปิดงานครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมและสินค้าของเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้เป็นที่รู้จัก ณ บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ตลาดสุขใจไทยหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมและสินค้าของเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer ดำเนินการจัดขึ้น 3 ครั้งดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 15 กันยายน 2564 เวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าสหกรณ์การเกษตรเพชรบูรณ์จำกัด อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่ 2 วันที่ 17 กันยายน 2564 เวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ และครั้งที่ 3 วันที่ 22 กันยายน 2564 เวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ณ ตลาดผักปลอดภัยเทศบาลพุเตย บริเวณสวนสาธารณะพุน้ำร้อน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer จากทุกอำเภอ ร่วมจำหน่ายสินค้าทั้ง 3 ครั้ง จำนวน 78 คน และมีสินค้าร่วมจำหน่ายมากกว่า 100 รายการ ให้กับประชาชนได้เลือกซื้อตามความต้องการ จังหวัดเพชรบูรณ์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดและหน่วยงานปกครองในพื้นที่ได้จัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่การครองชีพในราคาประหยัดเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในช่วงของการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 และบรรเทาผลกระทบจากอุทกภัยครั้งที่ 6 จุดที่ 1 เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2564 ที่บริเวณโรงเรียนบ้านเพชรละคร ตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ และจุดที่ 2 วันที่ 21 กันยายน 2564 ที่หมู่ที่ 8 ศาลาหมู่บ้านเกษมสุข ตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีประชาชนจำนวนมากทยอยเข้ามาเลือกซื้อสินค้าอาทิไข่ไก่ ปลากระป๋อง น้ำมันพืช น้ำตาลทราย น้ำปลา ข้าวสาร บะหมี่สำเร็จรูป ผงปรุงอาหารรสดี อีกทั้งในการดำเนินกิจกรรมได้เน้นมาตรการเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยในการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด สำหรับเป้าหมายดำเนินกิจกรรมตามแผนงานนี้จำนวน 8 จุดต่อครั้ง ครั้งละ 2 วัน และครั้งที่ 7 วันที่ 22-23 กันยายน 2564 ที่บริเวณลานปูนตรงข้ามอบต.วังใหญ่ ตำบลวังใหญ่ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนลดค่าครองชีพ สู้ภัยโควิด-19 และพื้นที่ประสบอุทกภัย
คู่หูเกษตรกรชาวนามาแล้ว ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎจำ4สูตรให้ขึ้นใจ 18 8 8 พร้อม 15 15 15 ทับทิม 16 20 0 และ 20 8 20 ใช้แล้วความสุขเต็มอิ่มเต็มท้องนา บำรุงต้นข้าวโตไวใบเขียวนาน ต้นทนทานรากแข็งแรง เร่งผลผลิตรวงใหญ่เม็ดเต่งได้น้ำหนัก จำ4สูตรให้ขึ้นใจอีกครั้ง ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎ 18 8 8 พร้อม 15 15 15 ทับทิม 16 20 0 และ 20 8 20 คู่หูเกษตรกรชาวนา สุขเต็มอิ่มเต็มท้องนา หาซื้อได้แล้วที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมใกล้บ้านคุณ
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
5 ปีนะคะ น คะยามาฮ่า5 ปี
ยามาฮ่าเท่านั้น รับประกันทั้งคัน 5 ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ VIP จาก Yamaha Pro Care ตลอด 5 ปี ประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง 5 ปี 5 ปียามาฮ่า
งั้นโอเคยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน 5 ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
บุรพาไม่จันบุรพา บุรพาไม่จันบุรพา
ว2ไม่จัน
บุรพารับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์4ชั้นบริเวณหน้าตลาดธิดาพรมีผู้ติดอยู่ภายในขอจัดรถดับเพลิงออกว4โดยเปลี่ยน
ว2ว8บุรพาจัดรถดับเพลิงออกว4เวลานี้
สองมือพี่นี้ขอมีเพียงเจ้า อย่าได้มัวเศร้า เพราะเราแค่เพียงห่างกัน อดทนหน่อยน้องที่ต้องทำงานฝ่าฟันมุ่งไปเพื่อชัยแห่งฝันให้สองเรานั้นอยู่กันสบาย ที่ลุยทำงานท่ามกลางเหตุการณ์โรคร้ายโควิดเข้ามาเมืองไทยใครๆเขาก็เกรงกลัวเป็นแล้วถึงตายใครติดต้องพักกักตัวหยุดงานไม่ได้ทุนหัวเพื่อสร้างครอบครัวสองเรามัน คง งานหนักก็ห่วงช่วงนี้โรคยังระบาดใส่แมสล้างมืออย่าขาดดูแลตัวเองให้ดี อาหารต้องร้อนช้อนกลางห่างหน่อยอีกที ให้รอโรคร้ายหายดีคือวันที่พี่จะไปวิวาห์ ขอให้นวลน้องประคองรักเรา อย่าให้ใครมาพลากเจ้าเข้าไปเป็นคู่วิวาห์ทำงานเหนื่อยนัก คนรักอย่าพึ่งจากลาให้คอยพี่หน่อยเถิดนะประตูวิวาคงอยู่ไม่ไกล งานหนักก็ห่วง ช่วงนี้โรคยังระบาด ใส่แมสล้างมืออย่าขาด ดูแลตัวเองให้ดี อาหารต้องร้อน ช้อนกลางห่างหน่อยอีกที ให้รอโรคร้ายหายดี คือวันที่พี่จะไปวิวาห์ ขอให้นวลน้องประคองรักเรา อย่าให้ใครมาพลากเจ้า เข้าไปเป็นคู่วิวาห์ ทำงานเหนื่อยนัก คนรักอย่าพึ่งจากลา ให้คอยพี่หน่อยเถิดนะ ประตูวิวาห์คงอยู่ไม่ไกล